สวัสดีครับผม Ga-Me TV ครับมากันอีกแล้วในตอนที่ 3สำหรับ Hyperscape นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง hack ต่างๆของเกม Hyperscape กันที่มีการใช้งานหลากหลายเหมาะสมกับสถานการณ์ที่ต่างกันด้วยระบบ hack ในเกมจะมีความพิเศษอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือความสามารถในการอัปเกรดซึ่งสามารถทำได้แบบเดียวกันกับอาวุธก็คือการหยิบ hack แบบเดิมซ้ำๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ hack ที่กำลังใช้อยู่และผู้เล่นสามารถเปลี่ยนไปใช้งาน hack ชนิดใหม่ช่วงเวลาไหนก็ได้ในระหว่างเกมสามารถทำให้เปลี่ยนสไตล์การเล่นได้ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ผู้เล่นได้พบและ hack อันแรกที่เราจะมาแนะนำเลยนั่นก็คือ Armor นะครับเมื่อเปิดใช้งานจะทำให้คุณกลายร่างเป็น The Thing ที่อยู่ในหนังฮีโร่นะครับไม่ใช่ The Thing ที่เป็นหนังสยองขวัญโดยเมื่อกดใช้จะเป็นอมตะชั่วคราวก็คือไม่รับความเสียหายใดๆเลยและเมื่อเปิดแล้วห้ามทำแอคชั่นใดไม่ว่าจะเป็นการเล็งการยิงหรือการ reload ไม่เช่นนั้นผลของการ hack นี้จะหายไปทันทีควรใช้เมื่อรู้สึกว่าเลือดใกล้หมดหรือหนีในสถานการณ์ที่กำลังถูกลุมอยู่แต่ต้องใช้เทคนิคหนีให้ดีด้วยเพราะว่าศัตรูเนี่ยสามารถวิ่งไล่คุณได้เรื่อยๆในขณะที่คุณใช้ Armor ได้เช่นเดียวกันครับและ hack อันต่อมานั่นก็คือบอลพวกคุณเคยหวังว่าอยากให้มีความสามารถพิเศษภายในเกมต่างๆที่มันดูมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านี้ไหมครับและบอกเลยว่าอันนี้เป็น skill ที่แปลกประหลาดที่สุดบ้าบอที่สุดและตลกที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพราะเมื่อใช้งานแล้วจะเปลี่ยนผู้เล่นให้กลายเป็นบอลขนาดยักษ์ที่ช่วยคุ้มกันความเสียหายแก่ผู้เล่นและสามารถกระโดดได้ไกลและสูงมากๆแถมผลของ hack นี้ก็อยู่ค่อนข้างนานจึงเหมาะสำหรับการใช้ยื้อเวลาไว้หนีหรือฟื้นฟูเลือดหรือใช้หนีออกจากพื้นที่อันตรายได้ค่อนข้างดีเลยและ hack อันต่อมานั่นก็คือ Heal นั่นเองนะครับผมมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเพียงหนึ่งเดียวภายในเกมที่มันจะทำให้คุณกลายเป็นหมอเหมือนในเกม RPG ที่ไว้เติมเลือดให้เพื่อนๆในทีมและแน่นอนว่านั่นจะทำให้คุณกลายเป็นที่รักของทุกคนในชั่วข้ามคืนและเมื่อผู้เล่นได้กดใช้งาน Heal ก็จะสร้างวงแหวนอาณาเขตขึ้นมาซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเลือดของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็วแต่ศัตรูก็สามารถทำลายวงแหวนของเราโดยการยิงไม่กี่นัดได้เช่นเดียวกันครับและ hack อันต่อมานั่นคือ Invisibility นะครับคุณเคยฝันว่าอยากจะมีพลังพิเศษเหนือมนุษย์บ้างหรือเปล่าครับผมเกมนี้ก็จัดให้เช่นเดียวกันนะครับคือการใช้จะคล้ายๆ Armor เลยแต่จะเปลี่ยนจากการสร้างเกราะให้ผู้เล่นให้เป็นหายตัวไปแทนและการหายตัวในเกมนี้ก็จะหายไปแบบ 100% คือไม่มีเงารางๆให้สังเกตเห็นหรือมีเสียงฝีเท้าเหลือให้ได้ยินแต่ถึงจะใช้งานล่องหนอยู่ก็สามารถโดนยิงได้อยู่และระยะเวลาของผล hack นั้นก็จะสั้นมากๆด้วยจึงควรใช้ในเวลาที่จวนตัวจริงๆและ hack ตัวต่อมานั่นคือ Magnet บางครั้งผู้เล่นภายในเกมก็อาจจะรู้สึกน่ารำคาญเหมือนยุงที่บินว่อนวนเวียนเต็มไปหมดโดยความที่ผู้เล่นใน Hyperscape เคลื่อนที่ได้เร็วและมีการเอาตัวรอดที่หลากหลายทำให้คุณอาจจะเห็นการเคลื่อนไหวที่เหนือมนุษย์มากมายที่จะทำลายความสามารถในการเล็งของคุณโดยสิ้นเชิงโดย hack แม่เหล็กนี้จะเอาไว้ใช้แก้ทางโดยเฉพาะคือเมื่อใช้จะเป็นการยิงทุ่นแม่เหล็กออกไปซึ่งจะดูดศัตรูทุกคนที่อยู่ใกล้ให้เข้ามาหาแม่เหล็กซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในตอนไล่ล่าศัตรูที่กำลังหลบหนีให้เรายิงได้ง่ายขึ้นและ hack ตัวต่อมานั่นก็คือ Mine คุณเป็นผู้เล่นที่ชั่วร้ายชอบหลอกล่อให้คนอื่นมาติดกับใช่หรือเปล่าถ้าคุณคือนักล่าที่ชอบวางกับดักแล้วก็นี่คือ hack สำหรับคุณเลย hack ทุ่นระเบิดเมื่อใช้งานก็จะเป็นวางกับดักระเบิดเอาไว้ซึ่งจะพุ่งเข้าใส่ผู้เล่นที่เข้าใกล้เหมาะสำหรับใช้บีบผู้เล่นให้ออกมาจากที่กำบังหรือใช้ในระหว่างต่อสู้เพื่อสร้างความเสียหายกับศัตรูที่ไม่ระวังตัวโดยในระหว่างวางนั้นตัวไมน์เองก็จะสามารถโดนยิงทำลายได้ และจะมีสัญลักษณ์กับเสียงแจ้งเตือนฝ่ายตรงข้ามด้วย จึงต้องใช้ให้เนียนมากๆ ถึงจะได้ผลดีที่สุด ให้คุณคิดแบบนักล่าไว้จะช่วยได้มากเลยครับ และ hack อันต่อมานั่นคือ Reveal ใครๆก็ชอบ wall hack กันใช่ไหมล่ะ เวลาเจอกับฝ่ายตรงข้ามที่เก่งเกินไป คุณสามารถใช้ hack นี้รับมือและชนะได้ทุกอย่างทันที โดยที่ไม่ต้องโหลดโปรแกรมโกงให้โดนแบนเล่น โดย hack นี้จะเหมาะสำหรับใช้ในการไล่ล่าอีกตัวหนึ่ง เมื่อกดใช้งานจะเป็นการสแกนแผนที่ไปด้านหน้าของเรา โดยศัตรูทุกตัวที่ถูกสแกนนั้นจะปรากฏเครื่องหมายสีแดงขึ้นมาที่หน้าจอชั่วระยะเวลาหนึ่ง ไม่มีวิธีไหนจะฆ่าศัตรูได้ง่ายไปกว่านี้แล้ว ลองใช้เลย รับรองว่าแชมป์ชัวร์ๆและ hack ตัวต่อไป Shockwave แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าไออ่อน โดนนี่ไปซะ โดย hack นี้จะถูกออกแบบมาเพื่อคนบางคนโดยเฉพาะก็คือคนที่คุณเหม็นหน้ามากที่สุดไงล่ะ โดย hack นี้จะยิงพลังกระแทกออกไปด้านหน้า ใช้ในการผลักศัตรูให้กระเด็นเสียจังหวะหรือการทรงตัว หรือใช้ยิงลงพื้นเพื่อทำให้ตัวเองกระเด็นลอยขึ้นไปบนฟ้าก็ได้เช่นเดียวกัน และสามารถสร้างความเสียหายให้ศัตรูเล็กน้อย ซึ่งผมก็อยากให้มี hack นี้ในชีวิตจริงๆด้วยนะ เพราะว่าจะเอาไว้ใช้พวกชอบโทรมายืมเงินเนี่ยให้ดีดออกไปเลยชิวแล้ว hack ต่อมานั่นคือ Slam นะครับเป็นพลังพิเศษของซูเปอร์แมนที่ให้มาแค่ครึ่งเดียว เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณบินได้ แต่ทำให้แค่กระโดดได้สูงมากๆเฉยๆนะฮะ โดย hack นี้เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นทะยานสูงขึ้นไปบนฟ้าและพุ่งตัวลงมากระแทกพื้นด้วยความเสียหายเล็กน้อยเป็นวงกว้าง หากผู้เล่นไม่ต้องการให้มีการพุ่งตัวลงมาแบบเท่ๆนั้นก็สามารถยกเลิกเมื่ออยู่กลางอากาศให้เล็งหรือยิงหรือเปลี่ยนปืนระหว่างกระโดดกลางอากาศ ก็จะทำให้ผู้เล่นลอยตัวและสามารถเล็งยิงคนอื่นได้อย่างปกติ ซึ่ง hack นี้ยังสามารถใช้ควบคู่กับแท่นกระโดดหรือ hack อื่นๆเพื่อทำให้ระยะกระโดดของเราสูงขึ้นอย่างมหาศาลรับรองว่าถ้าซูเปอร์แมนบินมาเห็นคงยืนตบมือให้คุณอย่างแน่นอนครับ และต่อมาคือ hack teleport น่าจะมีสักครั้งแหละครับที่คุณอยากจะหนีไปให้ไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นหนีรักอกหักหนักหนี้ ถ้าคุณเข้าใจความรู้สึกนั้น คุณก็น่าจะรู้จักวิธีการใช้ hack นี้แบบทันทีโดยไม่ต้องอธิบาย มันคือการใช้ hack ที่จะพุ่งทะยานไปในทิศทางที่ผู้เล่นหันหน้าไป ไม่ว่าจะพุ่งขึ้นฟ้าพุ่งลงดินก็ยังทำได้ ใช้ในการไล่ล่าศัตรูได้ดี และยังจะหนีจากสถานการณ์ที่คับขันได้อีกด้วย แต่จะต้องใช้ให้ถูกมุมด้วย เพราะศัตรูที่ไล่ตามนั้นจะเห็นเส้นทิศทางที่เราใช้งาน teleport ด้วยนะครับ และ hack สุดท้ายของ season นี้นั่นก็คือ Wall hack นี้จะสร้างกำแพงเมืองจีนขนาดยักษ์ขึ้นมาตรงหน้าผู้เล่น ซึ่งมีประโยชน์มากในการป้องกันการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ระหว่างที่เราไม่อยู่ในที่กำบัง หรือจะประยุกต์ใช้ในการปิดทางเข้าออกหรือขังศัตรูไว้ในอาคารก็ได้ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมันก็คือก้มลงไปสร้างกำแพงใต้เท้าของเรา กำแพงนี้จะดันตัวเราให้สูงขึ้นไป ใช้ในการขึ้นที่สูงได้เช่นกัน แต่น่าเสียดายกำแพงนี้ไม่ยาวสักหมื่นลี้ ไม่งั้นเราจะสร้างกั้นเป็นประเทศของตัวเองเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้นะฮะคือข้อมูล hack ทั้งหมดใน season นี้ โดยแต่ละอย่างนั้น พอเราใช้งานร่วมกับ hack และอาวุธต่างๆ คุณจะได้เปรียบในเกมมาก แต่ก็ไม่มีอะไรดีที่สุดเพราะคุณต้องเป็นคนกำหนดสไตล์การเล่นให้เหมาะสมกับตัวคุณเองเท่านั้นนะครับผม แล้วไว้เจอกันตอนหน้ากับ Hyperscape ครับ วันนี้ผม Ga-Me TV ลาไปแล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยที่เกมทีวี TH ทุกช่องทางครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม